ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด เราจึงตัดสินใจนะครับ เข้าร่วมกับฝ่ายอังกฤษนะครับ เท่ากับว่าเราประกาศสงครามกับฝ่ายเยอรมันนะฮะ ฝ่ายอังกฤษก็คือฝ่ายพันธมิตรนะ แล้วเราก็ส่งทหารไปรบนะฮะในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
Daydreams, sugar and smoke rings up in
Thank you. I don't ไปข้างตรงไหน ทำยังไงอ่ะ ดูแล้วกัน เราเลยแชร์เครดิตเก่ง
Thirty.
เมื่อประเทศญี่ปุ่นไม่ยอมจำนน สหรัฐอเมริกาจึงทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรก ที่เมืองฮิโรชิมา ประเทศญี่ปุ่น
เก่งจริง จริง
ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมมาจากบูมมิวสิกครับผม เพลงนี้มีชื่อเพลงว่าเอาไงดีวะนะครับใครร้องได้ช่วยกันลุกขึ้นมาหน่อยลุกขึ้นเอาไงดีนะ คนไม่โดนจริงๆวะ หากพวกเรากำลังมีสุขและหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งอย่ามัวประวิงอะไรกันเล่าร้องกรี๊ดดังๆ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้เขียวเขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้นชาชาดาดาชาชาชาดาดา ชาชาดาดาชาชาชาดาดา
ใส่อันไหนคะ
เออทั้งสองอย่างเลยครับ
สามสองหนึ่ง
ดูเน็กไทด้วยครับ โอเค
สามสองหนึ่ง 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 สามสองหนึ่ง
กินแลพิมพ์ก็ปั่น เฮ้ยมึงตัดผมแล้วหน้ามึงโตขึ้นเลย แกได้ยินเสียงยัง
บอกเข็มแล้ว
ว่า
ภาคการนะคะจัดงานในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยก็มีการเตรียมการจัดงานที่
เธออาบน้ำเช้าที่เธอขึ้นลง ก็คงที่ฉันในความอุ่นของเธออาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล ทะเลสี ไม่นานก็เช้า ค่ำคืนนั้นนาน จับมือฉันไว้ ก็ใจมันหาละลาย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 ไปกับเธอ หาใช่อย่างนี้คุณอ่อนไหวมันวุ่นวาย หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบานในธนาคารเท่าไหร่
ไม่ใช่แค่เขา อร่อย คืออะไรวะเนี่ยหมู
แค่มีเธอข้างในความตื่นแค่นอนดูท้องฟ้าไปเดินไปคลื่นทะเลด้วยกัน คนเดียวมาหลายที ไม่อยู่ด้วยกันก็ดีผมคิดว่ามันจะดีถ้าเรารู้จักกันมากกว่านี้ มาไหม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  อยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้วถ้าเป็นคุณก็คงดี